สวัสดีค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในคลิปที่2ของช่องสาวบ้านขาม Channel นะคะอยู่บรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดชมพู่บุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่านะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศ คือคักแห้งค่ะ เบิ่ง คนกับเขามาเบิ่งหลายค่ะคนกับเขามาเลือกงัวเขาคอกหลายอยู่นะคะ ราคาคือกำลังสิขยับแล้วล่ะค่ะถ้าเป็นถ้าลักษณะนี้ นะคะอ๋อ เดี๋ยวว่าจะมางัวเด้อนี่ เอาตัวจังสีกับใส่งัวได้อยู่ดิ นะคะเบิ่งนะคะ เบิ่งงัวกับหลายคือเก่านะคะ เบิ่งค่ะโอ้ นะคะ จะภาพเบิ่งนะคะพี่สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่คะพี่นี่
23,000ครับ
23จักปีเหรอบุนี่
ประมาณ16-17 เดือนครับ
16-17 เดือนนะคะ สูงนะคะ145บวกอยู่ โบดค่ะโบดเต็มโบดเข้มๆค่ะโบดเต็มนะคะ ตาหูแข้งขาโอ้ เอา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  เอา
ไปได้
เอาเอา โอ้ย ตัวไหนกระดือ โอ้ย ลบงัว ค่ะ23นะคะ แข้งขาดีเนาะพวงหางยาวนะคะบ้านได้ไปเบิ่งไก่เพิ่น ตัวนี้เด้คะ
บ่แม่นนะครับบ่แม่น
อ๋อตัวนี้บ่แมนโอ้นึกว่าเพิ่นซื้อสองเอามาตัวเดียวบ่คะห้อย ตัวเดียว23ต่อรองใดส่งกี่กิโลห้อย
ก็คุยกันได้ครับ
อ๋อราคาส่งเนี่ยคงคุยกันนะคะแต่ว่าเหลี่ยมดีค่ะ สาวหน่อยสาว พร้อมสมบ่เฮ้อ
ผสมครับ
สาวพร้อมสมนะคะ ฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
080
080
106
106ค่ะ
3200ครับ
3200ห้อยยังเนาะค่ะ
ออฟอยู่อา
ห้อยออบสะอาสมาดอ๋อห้อยออบนะคะ23ค่ะงามๆ ต่อรองใดนะคะนี่ งามค่ะขี้ ขอบคุณหลายๆค่ะห้อยเอามาจากโตมานี่
ตัวเดียวครับในตัวเดียว
ตัวเดียวแคน
ครับ
ควงสาวหนึ่งเดียวแคน <laughs> สาวหน่อย นะคะนี่ตัวนี้บ่แมนเพิ่นว่า23ต่อรองเอาเพิ่นว่า พี่กระปอมตัวนี้ คุณเนี่ยโอ้เดี๋ยว อันนี้คือ สวัสดีค่ะของพี่บ่ค่ะ
ครับผม
โอ้ ควง ขึ้น เอาลูกหน่อยมา แต่ลูกหน่อยเท่าไหร่ละคะพี่นี่
7,500ครับ
อ๋อ อันนี้เจ็ด
เอ้ย
ผู้คือแม่ตัวนี้ตัวละ75บ่ค่ะ
ตัวนี้ผู้ตัวนี้แม่ครับ
75ทั้งสองตัว
บอตัวนี้18,500
18,500โอ้ตัวนี้18นะคะ ตัวนี้75คู่นะคะ โอ้ มีสองตัวนี่บ่คะ
นี่หลายอยู่ครับมันอยู่ข้างหน้า
คุณบ่อยู่ข้างหน้าอ๋ออันนี้บนอยู่นี่แค่สองนะคะ อันนี้ คลอแคลนี่75นี่11,500นะคะ18,000
18,500
18,500จักปีละบุค่ะตัวนี้
ตัวนี้ว่า10 เดือน
10 เดือนลูกยังคะ
ลูกสติงเล่ครับ
อ๋อลูกสาวสติงเล่นะคะ มีใบมีหลอดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
083ครับ
083ค่ะ
364ครับ
364ค่ะ
5091
5091ค่ะ ค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยยังเนาะค่ะ
ดูครับ
หอยดูกอ๋อหอยดูกงัวอยู่บ้านสว่างเห็นบ่
แมนครับ
งัวอยู่บ้านสว่างนะคะถ้าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยดูกนะคะ หรือจะไปเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มก็ได้บ่ค่ะหอย
ครับมีหลายตัวครับ
มีหลายค่ะ อยู่บ้านสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับผม
ค่ะ โทรหาไปได้แล้วใครอยากไปเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มก็ไปได้นะคะ
ครับ
มีงัวหลายนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะหอยค่ะ พี่กระปอมตอนนี้ พี่กระปอม
ว่าสาว
งัวสาว20,000พี่กระปอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยังไงพี่
ช่วงนี้บ่ค่อยได้มาไทยงัวปานใด
แมนบ่คะหนูกับบ่ได้มาหนูหัวตะมาช่องหนูโดนปิดไหม
ไป
ปิด
โดนก๊อปปี้ริตบ่
ไม่หนูโดนไม่ลงคลิปนาน
โอ้
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะช่องพี่กระปอมนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ คนถามราคากันอยู่ โอ้ยจะไปยังไงนี่ เอางัวโค้งไปนี่ เดี๋ยว สิออกไปยังไงเนาะ ไม่รู้จะเดินไปทางไหนแล้ว อุ้ย สิยางไปทางไหนเนาะ อันนี้กับเขายาว ไปทางไปต่อค่ะ
หลายปานไหน นี่เมียเขาซื้อตัวซ้ำนี่ นั่นอยู่ในเมียน่ะ
ตัวเลยพ่อกับเงินเขานั่น
เหลือพร้อม
กับเมียพ่อ2,000 3,000นั่นน่ะ
7,000หยังบุน่ะ
ใส่พ่องัวราคา7,000หนูเบิ่งน้ำเนี่ย
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างเมียมันนั่น
โอ้ตัวผู้นั่นบ่โอ้ตัวแม่
บ่ตัวเมียนี่ตัวเมียเขาจะซื้อกันว่าหั่นน่ะ
อ๋อซื้อแล้วบ่7,000
7,000หยังบุเขาจะซื้อ
โอ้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 
ไปเด้อไปเด้อ
โอ้ย
ไปเด้อไปเด้อ
<laughs> หนูหลบงัวยากยากมื้อนี้ <laughs> โอ้เดี๋ยวหนูยางไปเบิ่งกันเด้อค่ะเพิ่นว่างัวราคา7,000 <laughs> โอ้นั่นมันวะ7,000
มันซื้อจักบาท ว่าลาไปนะ
จ้าอ๋อ พ่อหนวดตัวนี้ นี่พ่อหนวดแล้วจูงลูกเรามาลองต้องแต่งไปแล้วเดี๋ยวสิน้ำกลแล้วไปถามแล้ว
ได้ยังไม่
<laughs> บ่มีคำสิไปหัวหลายหลาย หนูบ่มีคำสิไป เดี๋ยวถามงัวที่พี่กับปอมถามมาค่ะ พ่อโต๊ะ เท่าไหร่ก็พ่อนี่
20,000ครับ20,000
20,000โอ้ โห หลบงัวยากยากมื้อนี้ อ๋อค่ะ20ทวนทวนบ่พ่อ
ฮะ
20ทวนทวน ต่อรองได้บ่
ฮะ
ต่อเพิ่นต่อได้บ่
ได้ครับได้
โอ้ยี่นี่นะคะงัวราคา20,000งัวจักเดือนละงัวจักปีแล้วพ่อ
โอ้ยบ่ทันถึง2 ปีหรอก
งัวบ่ทันได้ถึง2 ปีสาวสาวหน่อยนะคะ โบดเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ้งทายให้นะคะ นี่ค่ะ ว่าทกว่าถอนหรอกเนาะพ่อเนาะ
บ่ทกบ่ถอนครับ
หนางามๆค่ะพ่อฝากเบอร์โทรแหนมมีเบอร์บ่
ประกันได้ เบอร์โทรบ่มี
งัวพ่ออยู่ไสงัวพ่ออยู่ไส
ฮะ
งัวอยู่ไส
งัวอยู่ทวัดนี่ครับ
ทวัดบ้านใดพ่อ
ปลาซุ่มครับ
ฮะ
บ้านปลาซุ่ม
บ้านปลาชุ่มตำบลเดี๋ยวพ่อ
เมา
โอ้ตำบลอุ้มเหมาทวัดเฮาบ้านปลาชุ่มนะพ่อหยังค่ะครับเพิ่นไปเบิ่งอยู่หน้าคอก
พอแหลมครับพอแหลม
พ่อหยังก่อ
พอแหลม
พ่อแหลมบ้านปลาชุ่มตำบลอุ้มเหมานะคะ โอ้เพิ่นเสียวงัวขึ้นรถ พ่อขอบคุณค่ะ
ว่าเนี่ยร้อย
ขึ้นรถแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะพาไปยางไปเบิ่งงัวเพิ่นว่าเพิ่นซื้อกัน7,000เนาะค่ะ งัวแม่บ่ นี่นี่นี่ราคา7,000เพิ่นนะคะ นี่นี่ทางแม่นี่ค่ะงัว7,000นะคะ ค่ะเห็นนะเพิ่นบอกกันว่าว่างหันว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อกันในราคา7,000ไปต่อค่ะ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งต่อ เขางามต้นไม้อีกซะละมื้อนี้ ค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งนะคะ โอ้โอ้นี่งัวพอหนวดโอ้
ไม่อย่าง
โอ้ นี่ค่ะ งัวหลายค่ะแต่ว่าจังว่าสิไปคำใดจังสิไป ทายคำใด <laughs> งัวหลายคนหลายบ่มีคำสิไป เมืองค่ะบรรยากาศภาพเมืองบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะเอามาจากโตค่ะห้อย
สองตัวเลยครับ
อันเท่าไรนี่งัวไทยปักนี่
15,000ครับ
15แม่ลูกว่ะ โอ้15แม่ลูกนะคะนี่รุ่นนี้15แม่ลูกต่อรองได้บ่ห้อย
ต่อรองได้ครับ
โอ้ ต่อรองได้ ต้องคิดตา งัวโค้งในจักหน่อยนะคะลูกจักเดือนละบัว
ประมาณ4-5 เดือนเนี่ยครับ
ลูกผูได้เนาะ ลูก4-5 เดือนลูกผูค่ะ15ห้อยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
094ครับ
094ค่ะ
767
767ค่ะ
1954ครับ
1954ค่ะห้อยยังเนาะค่ะ
ออบครับ
ห้อยออบอาสมาดปะ
เสรภูมิครับ
อ๋อห้อยออบเสรภูมิสลับกัน <laughs> ห้อยออบเสรภูมิค่ะส่งจากกิโลห้อย
ผมบ่มีรถครับผมจ้างเขาเจ้ามาครับ
อ๋อบ่มีรถนะคะแต่ว่าคันผู้ใดสนอกสนใจโทรหาแล้วก็หารถไปเอาได้เนาะค่ะต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ ต่อรองได้อีกนะคะนี่ราคานี่15แม่ลูกค่ะ โอ้ยลืมเอาบูทมา นี่ค่ะ15แม่ลูกนะคะ ลูกงามๆงัวโค้ง ก็ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยก็ไปซื้อเอา ไปขุนเอาจักน้อยค่ะแต่ลูกซ้ายเราก็งามอยู่ ได้เงินแล้วนะคะเดี๋ยวถาม เขามอกแกแมงงูนี่77นะคะ ค่ะ7,700นะคะเขามอกแกแมงงูนี่นะคะ ห้องไปนี่คือราคาอยากได้ค่ะห้องไปก็ต่อรองกันได้อีกเพิ่นว่าห้องซื้อดอกตาแต่ว่าหม่องขายก็มีอยู่เพิ่นว่า เบิ่ง ค่ะเบิ่งงัวเล่ค่ะ เบิ่งราคางัวเล่เนาะ เล่คือกัดนี่ พ่อสวัสดีค่ะของพ่อบ่นี่คือเบิ่ง อ๋อ เจ้าของบ่อยู่เนาะค่ะเห็นบ่ กัด มีคนมาเบิ่งค่ะแต่ว่าหาเจ้าของบ่ทันพอคือกันค่ะ นี่ค่ะนี่กับแม่ลูก15,000คือกันเด้นั่น มาไปเลี้ยงคันผู้ใดอยากได้งัวไป โอ้15 เบิ่งกันค่ะเพิ่นว่า15,000เพิ่นสิต่อกันอยู่13,000โอ้ลูกผู้นะคะ15นั่นก็15แม่ลูก นะคะ ค่ะไปเบิ่งค่ะงัวไทยปอกนะคะเพิ่นว่า งัวโค้งงัวขาตำเลียงจักหน่อยแต่เลยวังหันบ่มีราคานะคะ โอ้ ใส่รองเท้ามาผิดคู่ เดินโอ้โอ้โอ้ งัวน้อย <laughs> ขอทางนะครับงัวน้อยงัวน้อย ค่ะเบิ่งนะคะบรรยากาศ <laughs> เบิ่งบรรยากาศวันนี้แต่งัวหลายหลายคนหลายหลายแต่บ่มีคำสิไปค่ะ <laughs> ยางบ่มีคำสิไป โอ้นี่เด็กของพ่อแล้วเดี๋ยวถามพ่อแล้ว พ่องัวพ่อบ่ค่ะนี่ แม่น เท่าใดครับพ่อนี่ คะ นี่ค่ะของเพิ่นนะคะของพ่อแล้ว โอ้บางคนตอบ นี่ค่ะไทยปอกทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะไทยปอก คือ เดี๋ยวนี้คือเพิ่นเน้นงัวเนื้อนะคะเพิ่นจะเน้นงัวไทยปอกบ่ได้เน้นสีเน้นหยังเน้นราคาเนื้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ พ่อเลาอั่นเจ้าของเคียงเนี่ยนะคะ แล้วก็มาหาซื้อ เดี๋ยวถาม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันต่อในคลิปที่3นะคะเผื่อเวลามันจะไม่ได้ หลายเกินไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวช่องสาวบ้านขามเลยค่ะคลิปที่3จะพาไปเบิ่งงัวไทยปอกทั้งหมดเลยค่ะขอบคุณค่ะ